Yamaha Tenere เจ็ดร้อย รุ่นที่ สาม เป็นการต่อยอดจากความสำเร็จของรุ่นก่อนหน้า ที่ได้รับการยอมรับจากนักบิดทั่วโลกในด้านความทนทานและสมรรถนะที่เหนือชั้นบนเส้นทางออฟโรด ครั้งนี้ Yamaha ได้ปรับปรุงและอัปเกรดหอลายจุดเพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งสายทัวริงและสายลุยได้ดียิ่งขึ้น พร้อมคงเอกลักษณ์ความดุดันในสไตล์แรลลี่ที่เป็นเอกลักษณ์ ขีดขีดขีด ดีไซน์ดุดันสไตล์แรลลี่แท้ ตัวรถยังคงเอกลักษณ์ไฟหน้าทรงกลมสี่ดวงแบบเลดที่เป็นสัญลักษณ์ของ Tenere แต่มีการปรับให้มีระบบไฟ Daytime Running Light ที่ชัดเจนขึ้นโครงสร้างแฟริงเพรียวลมเพื่อช่วยลดแรงต้านลมในความเร็วสูง พร้อมการ์ดกันล้มและการ์ดเครื่องที่ติดตั้งมาให้ตั้งแต่โรงงาน เพื่อความมั่นใจเมื่อเจอสภาพเส้นทางสมบุกสมบัน ขีดขีดขีด เครื่องยนต์ ซี พี สอง พลังเร้าใจ หัวใจสำคัญคือเครื่องยนต์ สอง สูบเรียงขนาด หกร้อยแปดสิบเก้า ซีซี แบบ Crossplane ซี พี สอง ที่ขึ้นชื่อเรื่องแรงบิดจัดและตอบสนองดีในรอบต่ำ ให้แรงบิดสูงสุดราว หกสิบแปด นิวตันเมตร และแรงม้าประมาณ เจ็ดสิบสอง แรงม้าแม้จะไม่ใช่ตัวเลขแรงม้าสูงสุดในคลาส แต่ความต่อเนื่องของแรงบิดและการควบคุมที่ง่ายทำให้ขี่สนุกทั้งบนทางดำและทางฝุ่น ขีดขีดขีด ช่วงล่างสุดแกร่งปรับได้ครบ ยามาฮ่าจัดชุดช่วงล่างคุณภาพสูงมาให้เต็มที่ ด้านหน้าเป็นโช้คหัวกลับขนาด สี่สิบสาม มิลลิเมตร ปรับได้ทั้ง preload compression และ rebound ส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวปรับได้เต็มระบบเช่นกัน ระยะยุบล้อหน้าประมาณ สองร้อยสิบ มิลลิเมตร และล้อหลัง สองร้อย มิลลิเมตร ช่วยซับแรงกระแทกได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อวิ่งบนเส้นทางขรุขระ ขีดขีดขีด ระบบเบรกและล้อสายลุย ล้อซี่ลวดขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วด้านหน้า และ สิบแปด นิ้วด้านหลังใช้ยางแบบ Dual Purpose เพื่อความมั่นใจทั้งบนถนนปกติและเส้นทางออฟโรด ด้านระบบเบรกให้ดิสคู่หน้า สองร้อยแปดสิบสอง มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์ สี่ pot และดิสเดี่ยวหลัง สองร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร มาพร้อม เอ บี เอส ที่สามารถปิดการทำงานล้อหลังได้ เพื่อการควบคุมที่แม่นยำยิ่งขึ้นในทางฝุ่น ขีดขีดขีด เทคโนโลยีและฟีเจอร์ใหม่ Tenere เจ็ดร้อย รุ่นที่ สาม เพิ่มหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้วแสดงผลได้หลายรูปแบบรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านแอป MyRide พร้อมฟังก์ชันแจ้งเตือนสายเรียกเข้าและข้อความ ระบบ Traction Control แบบปรับได้หลายระดับช่วยเพิ่มความปลอดภัย รวมถึงโหมดการขี่ที่ปรับให้เหมาะกับทั้งการเดินทางไกลและการลุยทางฝุ่นหนักๆ ขีดขีดขีด การขี่และสมรรถนะจริง หนึ่งในจุดเด่นของ Tenere เจ็ดร้อย คือความ balance ระหว่างน้ำหนักและกำลังเครื่อง รุ่นนี้มีน้ำหนักตัวราว สองร้อยห้า กิโลกรัมแบบพร้อมขี่ทำให้ควบคุมได้ง่าย และไม่รู้สึกหนักเกินไปเมื่ออยู่บนเส้นทางทุรกันดาร การวางตำแหน่งแฮนด์เบาะและพักเท้าถูกออกแบบให้รองรับทั้งการนั่งและการยืนขี่ในสไตล์แอดเวนเจอร์อย่างแท้จริง ขีดขีดขีด สรุปความคุ้มค่า Yamaha Tenere เจ็ดร้อย รุ่นที่ สาม ยังคงเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่มองหา Adventure Bike ที่แข็งแรง ทนทานและพร้อมลุยทุกเส้นทางการอัปเกรดทั้งในด้านเทคโนโลยี การเชื่อมต่อและความสะดวกสบายทำให้รุ่นนี้เหมาะกับทั้งนักเดินทางมือใหม่ที่อยากสัมผัสการผจญภัย และนักบิดสายแข็งที่ต้องการรถคู่ใจไปในทุกที่